มวยอะไรมันจะสนุกขนาดนี้ ฝรั่งทนยืนเชียร์ข้างเวทีไม่ไหวค่ะ โดดเข้าร่วมวงไปด้วยเลย ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมได้เป็นแชมป์ด้วย เก็บเอาควันหลงวันสงกรานต์มาให้ชมกันค่ะ เป็นภาพการแข่งขันมวยค่ะ แต่มันไม่ใช่มวยธรรมดาธรรมดาสิ หาดูได้ยากมาก การแข่งขันชนิดนี้นะคะ เขาเรียกกันว่ามวยน้ำหรือมวยทะเลค่ะ ซึ่งก็เป็นการละเล่นของไทยชนิดหนึ่งเนี่ยแหละ ที่นับวันเนี่ยยิ่งจะหาดูได้ยากมากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มวยน้ำหรือมวยทะเลเนี่ยเขามักจะรื้อฟื้นขึ้นมาค่ะ จัดกันตามเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์คือเทศกาลมงคลที่ต้องการความรื่นเริงเนี่ยแหละ โดยคลิปที่เอามานี้นะคะ มาจากช่องชื่อว่าบ่าวมิตรคนอินดี้ค่ะ เขาตั้งชื่อคลิปเอาไว้ค่ะว่าต่างชาติชอบมาก มวยไทยยืนเชียร์ไม่ไหว ขอขึ้นเวทีเอง เสียงเชียร์ดังสนั่นเวทีอ่าทีนี้นะคะเขาก็มีบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ โดยในคลิปเนี่ยนะคะช่วงแรกๆนี่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น นักท่องเที่ยวชาวไทยกันเองเนี่ยแหละนะคะ เป็นสุภาพสตรีชาวไทย ซึ่งการแข่งขันเนี้ยก็จัดขึ้นในประเทศไทยนะ รู้ได้ไงว่าประเทศไทยเพราะว่า มีเสียงพากย์นะคะ เป็นเสียงพากย์ของคนไทยนะคะ แต่ว่าไอ้ที่ยืนดูเนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวกันทั้งนั้นเลยนะคะ มีฝรั่งเต็มไปหมดเลย ทีนี้การแข่งขันเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสองฝั่ง มีมุมแดง แล้วก็มีมุมน้ำเงินนะคะ เหมือนกีฬามวยเป๊ะเลยนะ มีฝั่งแดงฝั่งน้ำเงิน แล้วก็มีกองเชียร์เนี่ย ซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละ ที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะ เขาตื่นเต้นกับกีฬาชนิดนี้มากเลย เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเอง ก็เคยเห็นแต่มวยไทยเนาะ มวยไทยนี่ก็ดังไปทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยมันมวยอะไรอ่าจนกระทั่งคู่แรกนะคะ ผ่านมาได้ยินเสียงผู้ประกาศนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคู่แรกเนี่ยก็ดูผมสีดำๆนะ คาดว่าน่าจะเป็นชาวไทยหรือไม่ก็โซนโซนเอเชียเนี่ยแหละอ่ะเขาก็แข่งกันไปนะ จนคู่แรกผ่านไปนะ คนที่ผมสีดำเนี่ยนะคะ ก็เป็นฝ่ายชนะนะคะ ได้ยินเสียงผู้ประกาศบอกว่าผู้ท้าชิงคนใหม่นะคะ ได้ยินเสียงประเทศชื่อมาเลย ชาวออสเตรเลียอ่าขึ้นขึ้นสังเวียนมาได้ไม่นานค่ะ ก็ทำเอาคนที่ผมสีดำเนี่ยร่วงลงไปแล้วค่ะหนึ่งคนนะคะ ทีนี้ก็เกิดผู้ท้าชิงคนใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันอีกนี่ละค่ะ ที่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติที่น่าจะทนไม่ไหว มาขอโค่นแชมป์อ่าดูซิว่าไอ้กีฬาชนิดนี้มันจะยากเย็นขนาดไหนนะคะ แชมป์มันจะเก่งขนาดไหน แต่คุณผู้ชมตัดไปที่ตอนท้ายนะคะ ดูเหมือนกับว่าสาวออสเตรเลียคนนี้ เธอจะเก่งมากๆเลยค่ะไอ้กีฬาไทยชนิดนี้นะคะ เธอรักษาแชมป์เอาไว้ได้ตลอดรอดฟังอ้าวซึ่งเมื่อจบการแข่งขันนะ ก็ ชูมือนะคะ ได้เป็นแชมเปี้ยนไปเลยค่ะ หลังจากที่แข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปที่เวทีใหญ่นะคะ เพื่อที่จะรอชมมวยไทยนั่นเอง อ๋อ ก็เป็นการแข่งคั่นเวลาเนาะ เป็นประเพณีการละเล่นคั่นเวลาก่อนที่จะมีมวยไทยเป็นรายการถัดไปค่ะ หลายคนบอกว่ามวยเนี่ย มวยแบบเนี้ย ไอ้ที่ต่อยกันบนคานแบบเนี้ย เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ฝรั่งเขาไม่เห็น อย่าว่าแต่ฝรั่งไม่เคยเห็นเลย เด็กไทยยุคหลังๆเขาก็ไม่รู้จักกันแล้วนะคะ มวยชนิดนี้มันไม่ได้ดุเดือดแบบมวยไทยนะ ดูทีไรก็ขำสนุกทุกที ได้เสียงหัวเราะทุกทีนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของไทยเราค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย แล้วก็มีวิธีการเล่นที่มันแตกต่างไปจากมวยที่เราเห็นทั่วไป คือเขาจะชกกันอยู่บนไม้กระดานแผ่นเดียว พอตอนหลังเนี่ยไอ้ไม้กระดานแบนๆเรียบๆเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นทรงกลมเนาะ มันก็จะยากขึ้นตามสเต็ปนะคะ ถ้าใครตกลงมาจากไม้กระดานถือว่าฝ่ายนั้นแพ้ไปเลยนะคะ สถานที่ที่เล่นเนี่ยเพื่อตกลงมาแล้วจะได้ไม่เจ็บไม่เป็นอันตรายนะคะ เขาก็จะจัดกันที่ริมทะเลค่ะ มวยเนี้ยก็เลยได้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามวยทะเลนั่นเองนะคะ แล้วรู้ไหมมวยทะเลเนี่ยครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็นกีฬาของทหารเรือไทยนะ พวกทหารเรือเนี่ยฮิตมากๆ ชอบมากๆ จัดแข่งกันทุกๆปีนะคะ แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มวยทะเลนี้นะคะ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ สาขากีฬาภูมิปัญญาไทย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เมืองไทยเนี่ยสร้างชื่อเสียงไปกับมวยไทยแล้วนะคะ มวยไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว คลิปนี้เนี่ยก็เลยอยากจะให้โลกได้เห็นค่ะ ว่าอันนี้แหละเขาชื่อว่ามวยทะเลนะจ๊ะ เป็นประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณค่ะ